แผนเซอร์ไพรส์แม่กลางงาน VTuber เกือบจะล่ม ไม่เป็นท่า วันจริงนั้นเกิดปัญหาอินเทอร์เน็ตขัดข้องทำให้เสียงของไมค์ส่งไปแบบติดๆขัดๆ คุณแม่เลยฟังไม่ออกเลยว่าคนที่อยู่หลังจอนั้นเป็นใคร จนในที่สุดผมก็ได้ตัดสินใจทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ลงไป เปิดม่านสีดำที่เอาไว้ปิดหน้าของ VTuber ตัวจริง ทุกคนในงานเห็นหน้าจริงของผมหมดรวมถึงคุณแม่ด้วย คุณแม่ตื่นเต้นมากๆเลยล่ะ แถมถ่ายรูปผมใหญ่เลย และสุดท้าย ทีมงานค่ายก็ได้เชิญคุณแม่เข้ามานั่งดูเบื้องหลังของ meeting ข้างๆผม เหล่าช่องแชททั้งหลายที่ช่วยร่วมวางแผนการภัยพิบัติระดับหมอลำลิงก่อนหน้านี้ ต่างก็ตื่นเต้นดีใจกันใหญ่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วแผนสำเร็จได้ด้วยดี คุณแม่เองนอกจากจะยอมรับในตัวผมที่เป็น VTuber แล้ว ต่างก็ภูมิใจที่ผมได้ทำงานนี้ด้วยซ้ำขอบคุณทุกคนที่มาช่วยเหลือผมในวันนั้นด้วยนะครับ ต่อจากนี้ก็ฝากติดตามพัฒนาการของผมในช่องของ LittleG อีกเยอะๆเลยนะ